สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่สิบเอ็ด วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบสมการสองตัวแปร ระบบสมการสองตัวแปรคือ สมการที่มีสองตัวแปร เลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็นหนึ่งและไม่มีการคูณกันของตัวแปร สมการเชิงเส้นสองตัวแปรอยู่ในรูป ax บวก by เท่ากับ c เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัว a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน โดยที่ x และ y เป็นตัวแปร ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ คือการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้น โดยไม่ต้องใช้กราฟ ตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ เช่น ในวิชาแคลคูลัสเรื่องระบบสมการเชิงเส้น และสมการไฟฟ้าในวิชาฟันอี
สำหรับการเขียนโค้ด in duo stream เราถึงจะสามารถใช้คำสั่ง cout ได้ using namespace standard เป็นคำสั่งพิมพ์ที่ทำให้ไม่ต้องประกาศคำสั่งใช้ namespace ทุกครั้ง void ใช้กับฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ memory เป็นการประกาศตัวแปรหลายๆตัวแปร int main เป็นคำสั่งเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานในโปรแกรม ก็โปรแกรมนี้เป็นจะเขียนเพื่อให้มันวนวนลูปไปเรื่อยๆ ก็จะใช้คำสั่ง do ในการวน do do ไว้ เขียนไปเลยครับ cout cout เป็นคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลทางออกหน้าจอ เราจะแสดง จะให้คอมให้โปรแกรมแสดงสองตัวแปร ก็คือตัวแปร a กับ b พอเขียน เขียนได้ประมาณนี้ เราก็มา กำหนด กำหนด ไว้ ถ้ามัน เท่ากับหนึ่ง มันก็จะ มันก็จะวนมา อันแรกให้เราใส่ค่าเหมือนเดิม แล้วถ้ามัน เท่ากับศูนย์ ก็คือจบ ผลการรันไม่ต้องใส่ค่าอะไร อันนี้ก็ เป็นการประมวล ประมวลผล ของสมการ เสร็จแล้วก็ cout x กับ y ออกมา เดี๋ยวจะรันให้ดูครับ แล้วก็ใส่ค่าเข้าไป เสร็จแล้วถ้าต้องการให้โปรแกรม คำนวณกลับไปอีก เราก็ต้องใส่ค่า ใส่หนึ่งเข้าไป ก็ใส่ค่าไปอีกครับ ถ้าจะให้โปรแกรม มันหยุด เหมือนไม่ให้มันวนซ้ำไปอีก เราก็ใส่ศูนย์ไปเลยครับ คือ คือให้ มันหยุดวน ครับ ประมาณนี้